ปัจจัยของการที่แฟนเก่าจะกลับมาต่อเมื่อ คุณเป็นคนใหม่ครับถ้าวันนี้แฟนเก่านะครับสมมุติว่าไม่ติดต่อกันแต่เขามาแอบดูคุณนะครับอาจจะใช้บัญชีของพ่อแม่ของเขาเพื่อนของเขามาแอบดูคุณหน่อยนะว่าชีวิตของคุณเนี่ยเป็นยังไงพอเขาเข้ามาดูแล้วคุณยังโพสต์ซึมเศร้าท้อเฟลกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายปวดศีรษะจะเป็นไข้นะครับครูคมแนะนำให้กินพารา <laughs> นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเวลาที่เขากลับมาเห็นชีวิตของคุณแทนที่เฮ้ยเขากลับมาดูแล้วมันมีค่าแต่เปล่าเลยพอกลับมาดูแล้วอ้าวมันดราม่า มันดูไร้ค่ามันโพสต์ประเจิดประเจ้อไอ้ก็ตามแต่พวกนี้มันยิ่งทำให้อีกฝ่ายสมเพชเวทนา คนจะกลับมาเพราะคุณค่าในตัวคุณคนจะไม่กลับมาเพราะเราทำตัวเองที่มันดูแบบดราม่า แฟนเก่าจะกลับมาเพราะคุณตรง กับปมของเขาครับ 2.1 ครับปมของแฟนเก่ามีอะไรบ้างพวกประเภทลุยครับพวกที่กินเร็วๆครับเดินเร็วๆพวกนี้ ไม่ค่อยชอบคน สวยอะไรหรอกครับ 2.2 ครับต้องการการยอมรับครับแฟนเก่าของคุณเป็นประเภทนี้ไหมพวกที่ชอบปะแป้งประทินผิวนะครับเซ็ตผม เอาแบบหล่อๆสวยๆเนียบๆครับพวกนี้ต้องการคุณเอาไว้อวดครับ เพราะเป็นคนที่รักหน้าตาทางสังคมครับ 2.3 ครับพวกที่ทำอะไรละเอียดครับพวกที่ไม่ว่าทำอะไรก็ตามแต่ต้องทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง 2.4 ครับพวกที่เกรงใจครับไม่ว่าใครก็ตามแต่มาหยิบยืมเงินต่างๆพวกนี้ช่วยเหลือ support สนับสนุนเขาไปซะหมดครับจนกระทั่งบางครั้งเนี่ยตัวเองต้องมาลำบากตรากตรำแต่ก็ยอมครับแฟนเก่าของคุณเป็นประเภทไหน คุณต้องถ่ายภาพลงโซเชียลครับ ให้ตรงกับปมของแต่ละประเภท สุดท้ายแล้วมันก็จะกลับมาแอบดูคุณครับ สุดท้ายแล้วมันก็จะไปพยายามใช้บัญชีอื่นเพื่อมาส่องไม่ต่างจากการที่คุณโดนบล็อกแต่ก็ยังสร้างบัญชีใหม่เพื่อกลับไปดูเขาครับถามว่าทำไมเขาถึงกลับมาดูครับคนมันอยากจะเช็คให้แน่ใจว่าที่ตัดสินใจทิ้งคุณไปคิดผิดหรือคิดถูกถ้ามีการกลับมาแล้วเห็นอ๋อนะครับยังเที่ยวโพสต์ซึมเศร้าเหงาเซ็งมันจะ confirm ในใจของตัวเองว่าอ๋อคิดถูกเพราะงั้นเนี่ยก็จะไม่กลับครับและอัตราการกลับมาส่องคุณก็จะน้อยครับแต่ถ้ามันกลับมาแล้วเฮ้ยกูคิดผิดว่า คราวนี้เกิดอะไรขึ้น จะเกิดกระบวนการของการที่สมองรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงครับรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะพลาดอะไรก็ตามแต่ออกไปจากชีวิตเพราะงั้นมันจะเริ่มมีความถี่เข้ามาดูครับแล้วถ้าคุณโพสต์ภาพซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆที่มันตรงกับความต้องการคนก็จะเริ่มที่จะปลดบล็อก นะครับเริ่มที่จะมาดู story เริ่มมากดไลค์นะครับเริ่มมาถามว่าเนี่ยหมาที่เลี้ยงด้วยกันเป็นยังไงบ้างนะพ่อแม่ของคุณสบายดีหรือเปล่านะถ้ามันจะทักมาแบบเอ้ยเนี่ยขอเสื้อผ้าที่อยู่บ้านคุณได้ไหมนะครับขอเอกสารนู่นนี่ต่างๆสาเหตุเป็นเพราะอะไรครับ สาเหตุมันเป็นเพราะว่าเขาเริ่มที่จะสนใจคุณแล้วครับ กระบวนการของการทำให้แฟนเก่ากลับมาคือทำให้อีกฝ่ายคิดผิดที่ทิ้งคุณไปครับคือหน้าที่ของคุณคือทำให้อีกฝ่ายมาส่องชีวิตของคุณบ่อยๆไม่ใช่หน้าที่ของการที่เราไปส่องชีวิตของเขาบ่อยๆครับ คำถามคือวันนี้คุณอยากเป็นผู้ชนะหรือคุณอยากเป็นผู้แพ้ จริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับมันจะอยู่ในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่านะครับอันนี้เป็นยาแรงที่สุดนะครับของการดึงแฟนเก่ากลับมาครับและจะมีวิธีการ10วิธีครับพัฒนาตนเอง ให้แฟนเก่า สนใจครับ มีคนถามครูคมเยอะนะเนี่ยครูคมคะเนี่ยหนูไม่อยากพัฒนาตัวเองอะนะแต่ให้เขากลับมาได้ไหมจำได้ไหมครับครูคมบอกว่าอะไร แฟนเก่าจะกลับมาใหม่เพราะเห็นว่าคุณไม่ใช่คนเดิม แฟนเก่าจะกลับมาใหม่เพราะเขารู้สึกว่าเอ๊ะฉันคิดผิดที่ทิ้งคนคนนี้ไปครับแล้วต้องกลับมา ให้พิมพ์รหัสครูคมห่วงใยครับคือพูดง่ายๆครับชีวิตของคุณเนี่ยถ้าแฟนเก่าเข้ามาแล้วไม่เห็นการพัฒนาเข้ามาแล้วคุณยังโพสต์ซึมเศร้าท้อเฟลแชร์เพลงเศร้าๆมีหลายคนนะครับ แชร์เพลงเศร้าๆนะคนหมดใจรังให้ตายก็ไปอยู่ดีนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับถ้าคุณอยากให้กลับมา อย่าโพสอะไรก็ตามแต่ที่มันดูซึมเศร้าท้อเฟลอกหักต่างๆพวกนี้ครับด่วนเลยครับพิมพ์ว่าครูคมห่วงใยครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม 8,900 บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม13จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง37เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับรวมถึง39จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่3ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง4คอร์สเนี่ย 19,600 บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง990 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง5ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ